เบิ้ล ปทุมราชเตรียมลาวงการ ขอสู้อีก สอง ปี ก่อนไปใช้ชีวิตส่วนตัวกับครอบครัว เข้ามามีชื่อเสียงอยู่ในวงการบันเทิงมาหลายปี สำหรับนักร้องลูกทุ่งหนุ่มเบิ้ล ปทุมราช เจ้าของเพลงอ้ายมีเหตุผล ซึ่งเป็นขวัญใจของใครหลายคน แต่งานนี้ดูเหมือนช่วงหลังๆ หนุ่มเบิ้ลจะเจอสารพัดดราม่าที่เข้ามาทำให้ปวดหัวอยู่บ่อยครั้ง และล่าสุดอยู่ๆนักร้องหนุ่มก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทางอินสตาแกรมของตัวเองว่า ผมอยากตอบแทนแฟนคลับของผมให้ได้มากที่สุด ตอบแทนคนร่วมงานให้เขาอยู่ได้ จริงๆผมอยากพัก ผมอยากไปมีชีวิตส่วนตัว อยากทำธุรกิจส่วนตัว พักผ่อนอยู่กับครอบครัวจริงๆนะ ขอสู้อีกสักปีสองปี ผมจะจดจำทุกคนตลอดไป พร้อมกับแคปชั่นว่า ผมรักในเสียงเพลงและรักทุกคนนะครับ หลังจากที่นักร้องหนุ่มเบิ้ล ปทุมราช ได้โพสต์ข้อความดังกล่าวออกไป ต่างก็มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ ให้กำลังใจนักร้องหนุ่มกันอย่างมากมาย ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ